ะ
สบายดีป่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปมามามา สบายดียามเช้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาสายป่านไปกินข้าวร้านยายคือเก่า ร้านยาย หรือว่าจะกินต้มเลือดหมูดี กินข้าวผัดบ่
โดยกินข้าวผัด
กินข้าวผัดเนาะ
โดย เอาตัวบ่เผ็ด
ฮะ
เอาตัวบ่เผ็ด
เนี่ยข้าวผัดมันบ่เผ็ดอยู่แล้ว สบายดียามเช้าพี่น้อง อยู่ปากเกร็ดคือเก่าเนาะ คิดว่าจะอยู่ปากเกร็ดอยู่ได้มื้ออยู่พี่น้อง ทางเบิ่ง บางที อยู่ไปตามเหตุเนาะพี่น้อง คันมีเหตุใด ไปบ่อนใหม่ก็สิได้ไป แต่คิดว่า อยากพักผ่อนนะ อยู่ปากเกร็ด รถหลาย จับมือแม่ได้ลูกย้านรถ ไป ไป ย่างข้ามจ้า ไปบ่ได้นั่งวิน ไปกินข้าวหานยาย สวัสดีค่ะยายด้วยนะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ เอาข้าวผัดจ้า
ตื่นแล้วเหรอ
ข้าวผัดหยัง
ตื่นมาแล้วกินอะไร
<laughs> ข้าวผัดจานด่วน นั่งท่ายายเฮ็ด
นะ
หืม
บ้านย่าคือเปิดประตูใบนิดเดียวอ่ะ
อ้าวยายตื่นแล้วเด้
เออ
ถ้าก่อน เอาหยัง
เอาตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งบ่ใส่พริกบ่ จ้า ป้าเปลี่ยนเอาตำบักหุ่งเด้อจ้ะ ตำบักหุ่งบ่ใส่พริก ตำบักหุ่งบ่ใส่พริก
ตำบักหุ่งบ่ใส่พริก
จ้า
บอกพักเบาแล้ว
จ้า
ใจเร็วแท้อีกหน่อย
<laughs>
150 เหนียวเหรอ ไม่มีเหรอ ไม่มีรัฐบาลเดียว แม่เจ๊อยู่แล้วแรกขนาด คนน้อย
อ้าวได้แล้วค่ะ รอตำมะฮง
ใคร อยาก กินสมัคร
เออเดี๋ยวยายเอามาตำมะฮงมาให้
แรกก่อน1,000ยังไม่ได้เอาหมูทอดลาบครับ เท่าไหร่อ่ะ ของพี่ครับของพี่ครับกี่บาทอันนี้เหรอกี่บาท นี่เท่าไหร่อ่ะของแกเท่าไหร่ 110 150 150นี่เหมือนเดิมใช่ไหมใช่150
เอาค่ะ โอ้ได้แล้วค่ะ กินดีๆดีๆเอาใส่ข้าว
จ้า
รวมนี่เป็นไรกองน้ำอ๋อที่ขุดตั้งเป็นกอง จะบอกเขาบอกว่า105 บาทใช่ไหมเขาจะขาย40 บาทใช่ไหม เขาจะขาย40 บาท
ได้ใช่ไหม
เมื่อวานนี่ก็ตำมะฮุ่งหมูทอดคือกันอีกพี่น้อง เช้านี้ก็ตำมะฮุ่งอีก
กินเก่งเก่งกินส้มตำ แกกินเก่ง
อย่าไปวายผมติ เดี๋ยวเอิ้นปลาลูกในตี้กินข้าว
มาเลยปะลุงกินข้าว
กินกะหยังมื้อนี้
กินกับตำหมักห้อง
กับอีหยังอีก บ่ต้องเขิน กับทอดหมูจ้า อ้าวทำยังไง หมูเด้บ่กินบ่หมู เอาหมูใส่น้ำแหน่จักตอน ซีมเบิ่งซีมให้ป้าลุงเบิ่งแหน่
บ่
เอา
บ่มัก
บ่มัก อ๋อ
โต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 เออ
เอาไหม
เสียงจะว่าจังสัน
ฮะ
ใครได้ยินเสียงจะว่าจังสัน
บ่ กินคำใหญ่ๆโลดให้ป้าลุงเบิ่ง โอ้หิวแฮง หิวข้าว อ้าว น่ะน่ะน่ะ กินดีๆตั้งใจกินเร็วๆ แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
แซ่บ อร่อย
อร่อยอ๋ออันนี้ไปกิน นั่งกินดีๆ
แซ่บ
กินข้าวนั่งดีๆลูกนั่ง เดี๋ยวสิดิ้นไปดิ้นมาได้
แซ่บเนาะ
กินตำบักหุ่งแต่เช้าเลยเนาะมื้อนี้เนาะ มีข้าวอยู่เนาะ สิบ่แสบท้องบ่ แม่บ่กินหมูดอก มันบ่มัก เดี๋ยวแม่สิกินนำดอก หมูมันบ่อยาก เดี๋ยวแม่กินให้ดู หมูทอดแซ่บๆพี่น้อง สายป่านบ่มักกินหมู แซ่บบ่จ้า คิดฮอดบ้านอยู่บ่
บ้านตั้งดังก็คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่ จักหน่อยก็ได้เมือแล้ว
ตำบักหุ่งแซ่บกว่าหมูทอดอีก
บ่
เลย
โอ้แซ่บแห้งเหรอ แซ่บแห้งกินหลายๆลูกเอาข้าวสิเบิดแล้วฮะ
เฮ้ย
ข้าวเบิดลงหนึ่งค่ะ
จ้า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 
ลูกสาว
จ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้า จ้า จ้า
เอา กะเพราหมูสับไข่ดาวกล่อง
น่าอยู่ปากเกร็ดก็ซ้ำมาพักผ่อนนั่นแหละ
เท่าไหร่จ๊ะ เฮ้ย ทำไมมา
บ่ค่อยได้ไปไส
จังหวะเลยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย ไม่กิน 90 บาท แบงค์ร้อย เอาช้อนอะไรไหม
ขี้คร้านออกไปหั้นไปนี่ <laughs> มันแดด
ไม่เอาจ้าไม่เอาเนาะ นับให้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพังเบิ่ง
ที่ใส่ของจิ
ไปพาชาวบ้านไปเที่ยวเกาะเกร็ด
เจ๊ซื้อไม่เห็นได้แจ่วเลยแช่เลย
เที่ยวเกาะเกร็ดเที่ยว หม้องอื่นนั่นแหละ
บอกเราเอา
รอบๆปากเกร็ดนี่แหละ
เฮ้ยมีหมกหัวม้าอยู่
เที่ยวแล้วก็รอเนาะพี่น้อง
20เอามาลอง
รอเอื้อยมาแล้วก็
เออไปกินอร่อย
สิได้กลับ
กินแล้วไม่
เฮ้ย
เอื้อยมาหมอนัดวันที่5คันเอื้อยมาก็สิได้ไปรามสอง เก็บเครื่องเก็บของไปรามสองเลยแล้วก็กลับทางนั้นเลยนะ
เอาหมูสับไข่ดาวฝากมาลูก
กลับทางรามสองเลยกลับบ้าน
กะเพราปลาหมึก
ข้าวเจ้าบ่เนี่ย กินให้มันเบิดเด้อ
กะเพราปลาหมึก
ก็นั่นแหละ
เอา
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
ไม่พูดแล้วแหละ
หมูทอดแซ่บมาม่า แต่ใครบ่เคยกินอ่ะ
ใจเดิมหลายใจใจเดิม
แต่ก็กินดิลูก
ตัดใจเดิมนะ
เออ
หลายใจใช่ไหม
นี่หมูกินให้ป้าลุงเบิ่งเอ้า มันต้องเอาคำใหญ่เอ้า
อยากจะทำเองหรือจะให้ทำให้
อืม
ใครทำเองอ่ะกูไม่อยากทำเอง
โอ้ยทำเองไม่เป็น กินเองทำเองไม่เป็น
อร่อยค่ะ
ทำเองไม่เป็น
อืม
ไม่ตายจะให้เราทำเองเลย ตัวเองกินไม่ใส่โน่นใส่
แซ่บอร่อย
อ้าวมาหุงใส่น้ำหมกยังใช่ไหม ต้องกินคู่กับตำบักหุ่ง อร่อยค่ะ กินดีๆค่ะ
น่าจะหาใครใส่เสื้อนอนมาบ่
อืม นี่เป็นจุดนอน
เอาถั่วใส่น้ำบ่
อ่อน
อร่อยป่ะ
เอากิน
ตำไม่แย่เพชร
อร่อยป่ะ
อร่อยค่ะ
ส้มตำ
อร่อยค่ะ
อ๋อ กินเยอะๆนะ
ตำหมู
ค่ะ
จ้า
จะรู้ว่า
เอาข้าวจะเอากินไหม
ตำปูปลาร้าหรือตำหยังตำ
แต่ตำปูก็ได้
ปลาตำไข่ตำแบบ
อ๋อชอบกินหนัง
บอก
ใช่ค่ะถ่ายคลิปค่ะ
ฮะ
ถ่ายคลิปค่ะ
อ๋อ
ตำปูก็ได้
<laughs>
แยกกินข้าวปุ้นไปไหม
เออ
อ๋อ
เอาจ้ะ
มีกินข้าวถ่ายคลิปด้วยอ่ะ
เด็กจะไป
<laughs>
โอ้ยคนซื้อแล้วก็แล้วก็จะถามยังก็บอกกันเดียว
กินหกยุบยุบให้ปลาลุงเบิ่งนะ
ข้าวอยากกินแล้ว
ยุบตำบักหุ่ง
ทำเพชรแซ่บ
เออแม่เอาตอนบักหุ่งออกมาหั่น เอา เอา
นี่การกินเองบนเชื่อผู้สาวผม
หมูก็ไม่กินแล้วแม่ กินแล้วส้มตำไป นี่ก็ไปงานบ่
เนี่ย
ใส่สูทอยู่เฮียน
บ่มีงานเยอะอาทิตย์เลย ใจตายแล้ว
เป็นลูก จ้า
กินดีๆค่ะลูก
เมื่อบ้านเรา
เนี่ยดูเรื่อง ครับ
เป็นในทางบ้าน คือว่าเขาไอ้พายุเขา ไปเห็นโอ้ย
ว่ามันก็มีฝนนี่ละ เอาหาฝนตรงหัน
ก็ต้องเขามา เอาได้
ก็วานคุยแล้วละบัด
ไล่มาพายุ คือลาก ไม่ได้รู้
โอ้โห
ทั้ง เลย
แต่ชิ้นสุ
ของลาบ
นี่เอานี่เอานี่
ลาบไว้ไปยังรู้
อือ
ครับเขาเลยก็จากไป
เอาคืออยู่ไกลๆเจ้า
ว่า
ได้แล้วเหรอ
อะไร
น้ำจิ้ม
ได้แล้ว
อ๋อนี่ไง
อิ่มแล้วเหรอ เปลือก
แม่มันเห็นลูกค้า
อะไรยัง
พี่เอาต้มหมูต้มแซ่บนะ
อิ่มแล้วบ่
ครับ
ต้มหมูต้มแซ่บต้มแซ่บ
เอา เอามาทันอิ่ม
เอาอีกแล้วแต่
กินดีๆ เอาเบิดแล้วห่อหนึ่ง
แล้วพี่เขาทำ สั่งตำซั่ว
เท่าไหร่60ป่ะ
เหมือนไอ้นี่เลย บอกว่าจะตำซั่วหรือตำมะละกอดี ที่มาเตียก่อน
ร้านฝั่งนู้นเราเป็นเหมือนกันบางที ไปสั่งคอไก่คอไก่ไอ้คอเป็ดสองคอ
ได้อะไรไปได้คอไก่
กะเพราเป็ด
เอา
แต่
อยากได้
ทำเสร็จแล้วบอกอ้าวไหนๆก็เอาทำเอา
สั่งอันนึงได้อันนึงนะ
ข้าวเบิดห่อหนึ่ง
สั่งคอเป็ดได้กับคอเป็ด
สายป่านเบิดห่อหนึ่ง
แล้วไม่ทำกล่องเดียวแล้วสองกล่อง
สายป่าน
สองกล่อง
เออ
ของแม่แล้ว
แล้วพอว่าคอเป็ดสองคอ
อ๋อได้ยินว่ากะเพราเป็ดสองกล่อง
ไปหาเพิ่นเถอะ
โอเค เยี่ยม
หิวข้าวแห้ง
เออ
เอาแม่
หนูจะลงไปไหนนะลูก ไม่เอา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 ครับ
เอาหมูใส่หน่อยสิ ไปพี่น้อง ข้าวกินน้ำแล้วก็
เมื่อ
จะสิไปไสเมื่อไส
ชนอ่ะผมชนอ่ะเนี่ยแล้วเขาจะเดินเข้าออกยังไงอ่ะ
เมื่อห้องบ่ เมื่อหายายบ่
จอ
ไปหายายบ่ แซ่บ
เอาวางไว้ที่เลยเอาวางไว้ที่เลย